ค่ะในข้อนี้นะคะ จงหาลิมิตของลำดับ an เท่ากับ5ส่วน n วิธีทำค่ะ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity 5ส่วน n มีค่าเท่ากับ 5 ลิมิต n เข้าใกล้ infinity แล้วก็ปัดขึ้นมานะคะ1ส่วน n 5คูณกับ0มีค่าเท่ากับ0ดังนั้น ลิมิต n เข้าใกล้ infinity 5ส่วน n มีค่าเท่ากับ0ค่ะ